ปีพศหกสาม ผ่าวิกฤต โควิดสองพันสิบเก้าเหมือนกัน ส่วนมากญาติโยมก็จะบ่นว่า โอ้หลวงพ่อลำบากนะไม่ว่าโยมไม่ว่าพระลำบาก ก็เลยไปทุกข์กับโควิดนะ ทุกข์โควิด อาตมาหล่อหลวงปู่หมุนหลวงปู่ละไมหลวงปู่เที่ยงหลวงปู่สวงเนี่ยผ่าโควิดกำลังโอ้ยกำลังคุกฝุ่นเลยนะ พอเผาหุ่นปั๊บนี่นายอำเภอมาแล้วเจ้าหน้าที่มาผู้ว่าสั่งมาให้ ระงับไปก่อนเหมือนกัน เกจิอาจารย์ทั้งหลายระงับหมดเลย แต่อาตมามีนะหน้ามึง เออก็เลยบอกกับนายอำเภอว่าท่านนายอำเภอนี่นะยี่สิบปีให้หลังสมัยก่อนอาตมาอยู่วัดป่าหนองหล่มหลวงปู่หมุนโด่งดังคนได้รู้จักทั่วประเทศเสาห้านี่มันมันมัน